กราบสวัสดีครับตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สิบสี่สิงหาคมก่อนอื่นนั้นผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สิบสี่สิงหาคมครับเลขห้าตัวออก สี่ เจ็ด เจ็ด หก สอง สี่ เจ็ด เจ็ด หก สอง เลขสามตัวบนออก เจ็ด หก สอง เจ็ด หก สองเลขสองตัวบนออกหก สอง หก สองเลขสองตัวล่างออกสี่ ห้า สี่ ห้าฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สิบสี่สิงหาคมครับเลขห้าตัวออก สี่ เจ็ด เจ็ด หก สอง สี่ เจ็ด เจ็ด หก สอง เลขสามตัวบนออก เจ็ด หก สอง เจ็ด หก สอง เลขสองตัวบนออกหก สอง หก สองเลขสองตัวล่างออกสี่ ห้า สี่ ห้าฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สิบสี่สิงหาคมครับเลขห้าตัวออก สี่ เจ็ด เจ็ด หก สอง สี่ เจ็ด เจ็ด หก สอง เลขสามตัวบนออก